สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ใช่เจ้าสาวนะคะ นี่เป็นแค่เพียงพิธีกรค่ะ ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีแขกท่านผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะคะ กราบสวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเรารวมตัวกันอยู่ในงาน มงคลสมรสที่เรียกได้ว่าอบอุ่นเหลือเกิน ค่ำคืนนี้จะเป็นค่ำคืนที่เรียกได้ว่าโรแมนติกที่สุด ช่วงหัวค่ำเราจะโรแมนติกที่สุด หลังจากสามทุ่มไปแล้วถึงจะเริ่มยิมนาสติกนะคะ โดยเฉพาะบ่าวสาวนะคะ วันนี้ค่ะคุณอยู่ในงานแต่งของคุณน้ำหนึ่งพิรดาธนโชติจินดา และคุณรุ่งรุ่งเชื้อแอบราชนะคะ
ขอบพระคุณแขกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเองภาคภูมิใจและก็ดีใจ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าของพิธีกรและก็ทางลูกชายลูกสะใภ้นะฮะก่อนหนึ่งก็ขอขอบพระคุณทางแม่เตือนด้วยที่อบรมนะฮะสั่งสอนและก็ทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวที่ดีกับผมเองก็ภาคภูมิใจและก็ดีใจเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตนะฮะแล้วก็อยากจะให้ลูกทั้งสองครองรักกันตั้งแต่วันนี้และตลอดไปครับขอบพระคุณครับผม
คุณพ่อขอบคุณแม่ที่เลี้ยงผมมาใหญ่จนให้ผมได้มามีมื้อนี้
เอาไมค์ใกล้ๆหน่อยค่ะ ค่ะ เอาเจ้าสาวอ่า
เอาเอา โอเค
เจ้าสาวนี่คว้าหมับคว้าหมับเลยนะ
แล้วก็ ขอบคุณแม่ที่เลี้ยงลูกสาวมาได้โตขนาดนี้จนได้เจอกับผม <laughs> ปิ๊งเลยปิ๊งเลย <laughs> แล้วก็ขอบคุณแขกที่มาร่วมงานนะครับขอบคุณมากที่เห็นความสำคัญของวันแต่งงานของเราขอบคุณจากใจจริงเลยครับขอบคุณครับ
กดเลย กดเลย ถ้าถามความเห็นเบกกี้ มั่นใจเลยว่าคืนนี้ไม่นอนบ้านเปิดโรงแรม คุณแม่เปิดโรงแรม
ก่อนอื่นนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้รวมถึงลูกเพจนะคะที่กำลังติดตามชมดูไลฟ์สดอยู่ที่ทางเพจนะคะทุกท่านก็คือส่วนหนึ่งของความสำเร็จในงานวันนี้เหมือนกันนะคะก็อยากจะบอกว่ากว่าจะมีวันนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกันเพราะว่าเนาะคนจะเอากันเนาะก็ <laughs> ไม่ยากอยู่แล้ว
เอาอกเอาใจเอาอกเอาใจ
เอาใจค่ะเอาใจกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องง่ายอะไรเงี้ยนะคะก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานขอให้ทุกคนแบบมีความสุขกับค่ำคืนนี้ไปด้วยกันนะคะแล้วก็อยากจะบอกตรงนี้เลยว่า
ค่ะ
<laughs> หนูมีผัวแล้วนะคะ ถึงหนูจะมีลูกสามแต่หนูเพิ่งจะมีผัวเป็นตัวเป็นตนวันนี้เองค่ะ
น่ารักอะขอเสียงปรบมือกับเจ้าสาวด้วย
ค่ะ
Without you. Without you.
Well, I see you everywhere, and all I do, there's always something that reminds me of you. When you called me yours and I could call you mine.
Well, the signs are everywhere, all around. Wake in the morning with you nowhere to be found.
เมื่อกี้นี้ระหว่างการเชิญเพื่อนออกมารับช่อบูเก้ก็เปิดเพลงของคุณจ๊ะอาสยามนั่นคือเพลงคันหูแต่อยากให้เจ้าสาวลองร้องดูก่อนจะโยนนะก่อนจะโยนนะ one two three
อ๋อ อา
หนึ่งสองสาม
Oh, I am nothing, oh sweet nothing without you. Without you. Without you. Now I see you with someone new. Smile at him the way I smiled at you. Now I something is now nothing without you.